วันนี้จะพาทุกคนมาดูไฟสวยๆนะคะ เหมาะกับช่วงเทศกาลแบบนี้ ตรง Emporium แล้วก็ M Quartier ติด BTS พร้อมพงษ์นะคะ ด้วยความบังเอิญวันนี้ตั้งใจว่าจะมาบริจาคเลือดที่สภากาชาดแต่ว่าไปสายเขาปิดแล้วนะคะ ก็เลยลอง search ดูปรากฏค้นพบว่าอ้าวที่ Emporium นะคะ จะมีตึกด้านหลังที่เป็นตึกลานจอดรถนะคะ เขาจัดเป็นศูนย์สภากาชาดไทยนะคะ รับบริจาคโลหิตโดยที่มีเจ้าหน้าที่และบุคลากร แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ สะอาดปลอดภัยเหมือนไปสภากาชาดที่อังรีดูนังเลยนะคะ พอมาถึงแล้วนะคะ กระบวนการก็จะเหมือนที่สภากาชาดเลย เขาจะให้เรากรอกประวัติ รอวัดความดัน แล้วก็จะมีพยาบาลมาเจาะปลายนิ้วนะคะ เพื่อที่จะดูความเข้มข้นของเลือดเรา สถานที่นะคะไม่ได้มีแค่ Emporium นะคะ ยังมีตามเดอะมอลล์ต่างๆด้วยนะคะ เป็น The Mall group ร่วมมือกับสภากาชาดไทย ตามวันและเวลาที่โชว์นี้เลยนะคะ ก็คือจริงๆเหมือนจะทุกวันเลยแหละ ไปถึงนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะ อาหารขนมเครื่องดื่มให้เราได้เอากลับบ้านไป ต้องเว้นระยะห่างเรื่องการทานอาหารนิดนึงนะคะสำคัญคืออยากให้ทุกคนดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็พักผ่อนมาให้เพียงพอจริงๆนะคะ งดยาปฏิชีวนะทุกชนิดเลย แล้วก็พยายามเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ นี่จินนี่ก็โดนให้ดื่มน้ำอัดไป 2 ขวดเช่นกันค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นคนที่น้ำหนักเกิน 45 ถึงบริจาคได้เนี่ยได้ถุงเล็กประมาณ 350 ซีซี ถ้าหนัก 50 ขึ้นไปจะได้ถุงใหญ่นะคะ 450 ซีซี วันนี้ก็จะมีการแจกเสื้อด้วยนะคะ นี่น้องเทนนิสน่ารักมากๆเลย เป็นที่ระลึกให้เราเอากลับบ้านได้นะคะ ที่สอบถามคุณพยาบาลเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือเขาแนะนำให้นอกจากจะงดยาปฏิชีวนะแล้ว อาหารไขมันสูงทั้งหลายนะคะ งดบุหรี่งดเหล้านะคะ เราก็ควรที่จะงดการทานวิตามินไปด้วยอย่างเช่นพวกไบโอตินนี่ควรจะงดไปเลย 1 อาทิตย์นะคะ ส่วน fish oil หรือว่าน้ำมันปลาเนี่ยอย่างที่เจนนี่กินอยู่เนี่ยก็ต้องงด 3 วันล่วงหน้า คือบริจาคได้นะคะสำหรับ fish oil แต่ว่าสุดท้ายจริงๆเขาจะเอาเลือดเราไปใช้ได้ไม่เต็มที่อะค่ะ มันจะใช้ได้แค่ถุงเล็กเนาะ ก็คือแค่ประมาณ 350 ซีซี ทั้งที่เราอะบริจาคได้ 450 ที่เหลือมันจะไปปั่นเกล็ดเลือดไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทานยาที่เขาให้มาสม่ำเสมอนะคะ ก่อนนอน 1 เม็ด ก่อนที่จะบริจาครอบต่อไปอีก 3 เดือน กลับมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ คือตอนนี้จินนี่เองก็ปั้นหุ่นจะรู้สึกว่าพอดี happy แล้ว จะมียุบยุบพองๆบ้างก็ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ทีเนี้ยอาหารน่ะมันเริ่มกลับมา chill กลับมากินอาหารไขมันสูงเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นคนชอบกินมันๆแบบ มันหมู หนังหมู หนังไก่อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบเบเกอรี่ คือเลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นจัดให้สิ่งเนี้ยเป็นเป้าหมายในชีวิตเราละกัน เราออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดี ทานอาหารที่ไขมันอย่าสูงเกินไปบ่อยเกินไป แล้วก็เลี่ยงพวกอาหารที่ทำให้เลือดเราจะไม่มีคุณภาพไปช่วยชีวิตคนอื่นเขาอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้คลังเลือดเขาค่อนข้างขาดแคลนมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าผ่านเกณฑ์แล้วอยากให้ไปบริจาคกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเลือดแค่1ถุงของเราอะมันอาจจะไปช่วยชีวิตใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนสำคัญมากๆของอีกครอบครัวหนึ่ง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกของใครสักคนหนึ่งที่ เขาอาจจะรอดชีวิตได้ด้วยเลือดของเราแค่ถุงเดียวเนี่ยค่ะ อันนี้มันอาจจะดูแบบยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่ามันคือเป็นเริ่มจากจุดเล็กๆที่เราดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจจินนี่ทุกวันนี้ก็คือยังคงอยู่ในวินัย ยังคงมีแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพอยู่นะคะ ก็เป็นแค่จุดหนึ่งค่ะ ก็ให้ทุกคนลองนึกดูนะคะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราท้อแท้ เราไม่มีแรงบันดาลใจชีวิตหลงทางมากไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ เหมือนไม่มีคุณค่า เนี่ยแหละ เรามีเลือดนะคะ <laughs> เรามีสุขภาพที่ดี เราไม่เป็นภาระใคร แล้วเราก็สามารถใช้เลือดของเราอะไปช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ มันทรงคุณค่าต่อจิตใจจริงๆอะค่ะ อันนี้ขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่โตมาไม่ใช่นักกีฬาเลย ไม่ชอบเล่นกีฬา ไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะคะ ทุกครั้งเวลาไปบริจาคเลือดอะมันก็จะพอได้อยู่ คือมันจะมีแบบปริ่มๆนะคะ ความเข้มข้นแล้วก็เกณฑ์ต่างๆ มันจะแบบอ่ะบริจาคได้ แต่ว่ามันก็ให้ไปทานยาบำรุงเพิ่มนะคะ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอเป็นแอร์ค่ะ บินแบบนอนน้อยมากๆ แล้วก็กินอาหารไขมันสูงมากๆอะ ทุกครั้งที่เกิดจะอยากจะมาบริจาคขึ้นมานะคะ ไอ้ตรงความเข้มข้นตรงปลายนิ้วของเราอะ ตรงเลือดเราอะ เขาจะให้ผู้หญิงจะเกิน 12.5 ใช่ไหม ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 11 ตลอดเวลาทุกครั้ง ความดันก็คือต่ำแล้วต่ำเลย ต่ำแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะคะ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเราคงบริจาคไม่ได้แล้วมั้ง แต่พอไม่ได้เป็นแอร์แล้วนะคะ แล้วก็มาเริ่มออกกำลังกายแบบจริงจังมากๆในระยะเวลา 2-3 ปีนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไหนลองกลับไปตรวจเลือดดูบริจาคเลือดดูนะคะ ทุกครั้งคือ ผ่านในเรื่องของความเข้มข้นของตรงปลายนิ้วอะ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 13.7 เกณฑ์คือ 12.5 เนาะ แต่สิ่งที่ยังต่ำอยู่นี้นะคะ ก็คือความดัน <laughs> คือเป็นคนความดันต่ำอยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ สิ่งที่มันจะแก้ได้จริงๆ ก็คืออาจจะต้องแบบดื่มน้ำให้เยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็นอนให้เยอะจริงๆ คือจินนี่เป็นคนนอนน้อยเนาะ แล้วก็จริงๆเป็นคนกินน้ำเยอะ แต่ว่าหลังๆนี้พอไปข้างนอกแล้วก็ไม่อยากเข้าห้องน้ำบ่อย แล้วก็กินน้ำน้อยลง อันนี้รู้สึกได้เลยนะคะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีผลมากๆเลยค่ะ วันนี้ลองเงยหน้าขึ้นจากตาชั่งและออกมาจากกระจกบ้างนะคะ จะค้นพบว่าความสุขของเราเนี่ยมีมากมายรายล้อมเราอยู่ค่ะ แล้วมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ